ข่าวล่าสุดบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ รัฐบาลยืนยันว่า ทันใช้วันที่หนึ่งมีนาคมสองห้าหกหกนี้ โดยตอนนี้กำลังเร่งตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนและจะประกาศผลการลงทะเบียนให้ทราบ ภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้ เมื่อประกาศผลแล้ว คนที่ผ่านเกณฑ์ก็ไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน หรือธนาคารธกส นำบัตรประชาชนไปยืนยันตัวตนที่ธนาคาร และเตรียมความพร้อมในการใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ ตั้งแต่หนึ่งมีนาคมนี้ ส่วนท่านที่ประกาศผลแล้วไม่ผ่านเกณฑ์ ก็ยังมีโอกาสในการยื่นอุทธรณ์เพื่อให้ทางกระทรวงการคลังตรวจสอบใหม่อีกครั้งหนึ่ง หากท่านยืนยันว่าท่านมีคุณสมบัติครบถ้วน แต่ทำไมไม่ผ่านนะครับ ก็จะมีการตรวจสอบใหม่เป็นครั้งที่สอง และทยอยประกาศผลแจ้งให้ทราบตามลำดับในระยะเวลาต่อไป ซึ่งข้อมูลล่าสุดณวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ หกหก มีผู้ที่ ผ่านเกณฑ์นะครับ ประมาณ สิบสี่ ล้านคน ก็ไม่ทราบว่าเป็นใครบ้างนะครับ เดี๋ยวรอเขากำหนดวันประกาศผลและท่านก็ไปตรวจสอบผล ก็จะได้ทราบว่าท่านผ่านหรือไม่ผ่าน คือก่อนหน้านี้เนี่ยมีข้อมูลว่ามีคนผ่านเกณฑ์ สิบสอง ล้านคน แต่ข้อมูลล่าสุด ก็คือผ่านเกณฑ์ประมาณ สิบสี่ ล้านคน จากจำนวนผู้ลงทะเบียนเนี่ย ประมาณ ยี่สิบสอง ล้านคน ไม่ผ่านสถานะ ไม่ผ่านเกณฑ์การตรวจสอบรอบแรกเนี่ยประมาณ สอง ล้านคน ก็เหลือประมาณ ยี่สิบ ล้านคน และจาก ยี่สิบ ล้านคนข้อมูลล่าสุดบอกว่าผ่านเกณฑ์ประมาณ สิบสี่ ล้านคน จะเป็นท่านหรือเปล่า ที่ผ่าน ก็เดี๋ยวรอเขาประกาศว่าให้ไปตรวจสอบผลได้ตั้งแต่ ภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้ยังไม่บอกว่าวันที่เท่าไหร่ วันนี้ก็ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์แล้วก็อีกประมาณ หนึ่ง สัปดาห์นิดๆก็จะได้รู้กันชัดเจนนะครับ ตอนนี้ก็ รออย่างเดียวนะครับ ก็ดูว่าจะประกาศเมื่อไหร่และท่านก็ไปตรวจสอบผล ซึ่งการประกาศผล สาม ช่องทางหลักเหมือนเดิมนะครับ หนึ่ง ก็คือประกาศทางเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที นะครับเข้าไปดูของตัวเองก็ได้หรือว่าท่านใดนั้นจะให้ลูกหลานหรือบุคคลใกล้ชิดที่ไว้ใจได้ไปตรวจสอบผลแทนท่านก็ได้นะครับก็ใช้ข้อมูลเลขบัตรประชาชนสิบสามหลักแล้วก็วันเดือนปีเกิด ช่องทางที่สองนะครับก็ไปตรวจสอบการประกาศผลด้วยตัวเองเลย ไปที่ที่ว่าการอำเภอนะครับสำนักงานเขตในกรุงเทพธนาคารกรุงไทยธนาคารออมสินธนาคารธกส สำนักงานคลังจังหวัด หรือว่าที่ศาลาว่าการเมืองพัทยาอันนี้ไปดูผลด้วยตัวเองเลยสะดวกที่ไหนใกล้ที่ไหนก็ไปดูผลที่นั่น และช่องทางที่สามก็คือโทรศัพท์ไปสอบถามโดยตรงได้ที่เบอร์ของโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า ก็ ตอนนี้เตรียมไว้ก่อนสำหรับสามช่องทางที่จะประกาศผลและเดี๋ยวเร็วๆนี้ภายในสัปดาห์นิดๆนี่แหละก็คงจะมีการประกาศผลและเมื่อประกาศผลแล้วท่านที่ผ่านเกณฑ์ก็ไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารเตรียมตัวใช้สิทธิ์ท่านที่ไม่ผ่านเกณฑ์ก็ยื่นอุทธรณ์และรอการประกาศผลรอบที่สองต่อไป ทีนี้มันก็มีคำถามหลายคนบอกว่า คนตั้งเป็นสิบล้านคนเนี่ยรัฐบาลก็ยืนยันว่าจะประกาศผลให้เรียบร้อยและทันใช้ตั้งแต่หนึ่งมีนาคมนี้ นะครับบางคนก็สอบถามว่าว่า จะทันไหม คือผมว่าจริงๆเขาก็เตรียมความพร้อมมาพอสมควรแล้วโดยเฉพาะการ ตรวจสอบผลเนี่ยหลักๆเนี่ยธนาคารกรุงไทยก็จะเป็นหน่วยงานหลักในการประมวลผลเชื่อมโยงข้อมูลกับหน่วยงานต่างๆที่ร่วมกันเข้ามาตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ลงทะเบียน ก็เชื่อว่า คือหนึ่งมีนาคมนี้อาจจะได้ ทันใช้ บางส่วนที่มีการผ่านเกณฑ์และยืนยันตัวตนทันเวลาส่วนท่านที่อาจจะ ยังผ่านเกณฑ์และไปยืนยันตัวตนไม่ทันเวลาก็อาจจะ ได้ย้อนหลังอาจจะเริ่มตั้งแต่วันบางท่านอาจจะเริ่มใช้ทันวันที่หนึ่งมีนาบางท่านอาจจะใช้ทันวันที่สามมีนาวันที่ห้ามีนาหรือวันที่สิบมีนาก็ไล่เรียงทยอยใช้สิทธิ์กันไปแต่ว่าสิทธิ์นั้นก็ยังได้เหมือนเดิมย้อนหลังนับตั้งแต่หนึ่งมีนาคมอันนี้ผมเข้าใจว่าเป็นแบบนั้น นะครับคืออาจจะไม่ได้ใช้สิทธิ์พร้อมกันทั้งหมด อาจจะเริ่มทยอยใช้แต่ว่าทุกคนจะได้สิทธิ์เท่าเทียมกันหมดตามสิทธิ์ตามสวัสดิการของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ซึ่งจะมีการปรับปรุงให้ดีขึ้นกว่าเดิมให้ช่วยเหลือประชาชนได้ ตรงกับความต้องการมากที่สุดตามที่ท่านเดือดร้อนตอนที่ท่านลงทะเบียนไว้เขาจะมีให้บอกใช่ไหมฮะว่าเดือดร้อนอะไรอยากให้ภาครัฐช่วยเหลืออะไรนั่นแหละก็จะเป็นฐานข้อมูลที่จะนำมาเพิ่มสิทธิ์ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ นะครับผม คิดเองว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับอาจจะ ทยอยเริ่ม ใช้สิทธิ์กันได้ตั้งแต่หนึ่งมีนาคมนี้เป็นต้นไปแต่ว่าไม่ว่าจะได้ก่อนได้หลังทุกคนได้สิทธิ์เหมือนกันและมีเวลาใช้สิทธิ์ตามกรอบตามรอบเดือนที่กำหนดนะครับก็คือตั้งแต่หนึ่งมีนาคมหกหกนี้เป็นต้นไป ขอให้ทุกท่านโชคดีและสมหวังครับ